สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกสยามอินทวรรณโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามขอรายงานผลการปฏิบัติตามโครงการดำเนินงานชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล quickwin ดำเนินการที่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ให้เป็นตำบลนำร่อง 100 ตำบลแรกของประเทศไทย เนื่องจากมีความพร้อมในการปฏิบัติ และเป็นพื้นที่ที่ยังมีการแพร่ระบาดของยาเสพติด สร้างชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติดแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ภายใต้แผนแม่บทตามยุทธศาสตร์ชาติ ข้อมูลทางกายภาพของชุมชนมีพื้นที่ 8.11 ตารางกิโลเมตร แบ่งออกเป็น 14 ชุมชน ข้อมูลประชากรในพื้นที่ตามทร14 จำนวน 26,578 คน ประชากรจริง 14,952 คน มีครัวเรือนตามทร14 จำนวน 11,150 ครัวเรือน ครัวเรือนจริง 7,026 ครัวเรือน การปฏิบัติการในขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมการ 1. มีการประชุมวางแผนการดำเนินงาน และเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ เพื่อแจ้งให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และที่มาของโครงการ 2. สื่อสภาพชุมชน พบปะแกนนำแสวงหาความร่วมมือจากแกนนำชุมชน 3. แต่งตั้งชุดปฏิบัติการทำการแบ่งคุ้มเพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานและติดต่อประสานงาน ได้จำนวนทั้งสิ้น 200 คุ้ม เฉลี่ย 35 ครัวเรือนต่อ 1 คุ้ม 4. ทำพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 โดยทำประชาคมพร้อมกับลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU ในการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพ อายุระหว่าง 12-65 ปี ยกเว้นผู้ป่วยติดเตียง การปฏิบัติในขั้นตอนที่ 2 ขั้นปฏิบัติการ 1. ได้ร่วมกับผู้นำชุมชน อสม กรรมการคุ้ม ในการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในชุมชน เอ็กซเรย์ 100% จำนวนทั้งสิ้น 14,952 คน นำตัวไปคัดกรองที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าเพื่อเข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน 200 คน 2. ดำเนินกระบวนการบำบัดโดยชุมชนหรือ CBTX ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า หน่วยงานราชการ ปราชญ์ชาวบ้านและภาคประชาชนในการบำบัดฟื้นฟู ผ่านกิจกรรมศาสนาบำบัด กีฬาบำบัด การพัฒนาชุมชน ดนตรีบำบัด ครอบครัวร่วมใจ การพัฒนาอาชีพ จัดหางาน ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ดำเนินการทุกๆ 4 วัน จำนวน 16 ครั้ง แบ่งเป็นบำบัดครั้งละ 30-35 คน มีผลสัมฤทธิ์ในการเลิกใช้ยาเสพติดจำนวนทั้งสิ้น 20 คน 3. ดำเนินการกลั่นกรองและรับรองบุคคลเพื่อเป็นพลเมืองสีขาวจำนวน 14,762 คน และครัวเรือนสีขาวจำนวน 6,836 ครัวเรือน ในขั้นตอนที่ 3 ขั้นส่งมอบพื้นที่และส่งต่อความยั่งยืน 1. ประสานงานให้เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม บรรจุโครงการเข้าในแผนงบประมาณประจำปี 2. ส่งมอบพื้นที่รวมถึงผู้กล้าที่เข้าร่วมโครงการคืนให้กับชุมชน 3. การรักษาสภาพชุมชน เพื่อเฝ้าระวังป้องกันชุมชนกลับสู่สภาพเดิม และไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดจากยาเสพติดขึ้นอีก ได้ทำการจับกุมผู้ค้าในพื้นที่จำนวน 3 ราย ดำเนินการส่งต่อผู้ป่วยทางจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดจำนวน 6 ราย ทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม มีความเชื่อมั่นว่าทั้ง 14 ชุมชนของตำบลแม่กลอง จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอน